สวัสดีค่ะ กัน Life in Denmark นะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน เอาเอาแบบแบบนี้นะคะ จะได้สวยๆนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ มาเด้อมาเด้อ ขออนุญาตทานนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้านะคะจะไม่ได้ทานข้าวนะคะ อืมอร่อยค่ะ อร่อยมากเลย แบบไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ แบบว่าใส่แค่น้ำตาลครึ่งช้อนชาแล้วก็คนอร์นะคะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ พอดีเดะเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ น้ำปรุงน้ำปลาไม่ต้องเติมค่ะ รู้สึกว่า พอเราใส่อันนั้นแล้วหน้ามันจะเป็นยังไงไม่รู้นะ ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะสำหรับสิบเอ็ดดวงตานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดีนะเนี่ยที่เอาน้ำมาด้วยนะคะทุกคน เอ่อ ก็ไม่ได้อยากจะคุยหรอกนะ <laughs> แต่ในเมื่อคุยแล้วก็คุยไปเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่กันจะมาแต่งงานกับฝรั่งน่ะ พี่กันก็เคยนะคะ เคยแบบว่า เปิดร้านอาหารตามสั่งนะคะ ขายอาหารมานะ สวัสดีค่ะจ๋าฟันฟันเลิฟเลิฟค่ะพี่สาว สวัสดีค่ะ พี่กันกำลังทานเอ่อผัดกะเพรานะคะ ทานผัดกะเพราด้วยกันค่ะ ตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้ทานข้าวนะนี่เที่ยงสามสิบเจ็ดแล้วค่ะ ที่เดนมาร์กนะเที่ยงสามสิบเจ็ดนะคะประเทศไทยก็น่าจะแบบหกโมงเนาะเนาะหกโมงเย็นแล้ว แต่ว่า เกาหลีก็น่าจะสองทุ่มไหมเพราะว่าเกาหลีนี่จะเร็วกว่าประเทศไทยนะคะสองชั่วโมงนะคะ น่าทานมากขอบคุณค่ะฝีมือทำเองค่ะฝีมือทำเองนะคะขอบพระคุณสำหรับสี่สิบแปดดวงตานะคะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ Thank you นะคะ Thank you everyone นะคะ Thank you very much พี่พิมพ์สวัสดีค่ะน้องการสวัสดีค่ะพี่พิมพ์นะคะทานผัดกะเพราด้วยกันกับพี่พิมพ์ผัดกะเพรานะคะ อาหารง่ายๆนะคะเพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะพี่นะ สองทุ่มครับผมใช่ค่ะเออเพราะว่าเกาหลีเขาจะเร็วกว่าประเทศไทยสองชั่วโมง นะคะเพราะว่าประเทศไทยก็น่าจะหกโมงเนาะที่นั่นก็สองทุ่มถูกแล้วค่ะ อืม สวัสดีจ้าน้องฟ้านะจากพี่พิมพ์นะทักทายจากพี่พิมพ์นะเราก็จะไปดูเครื่องนู้นทำไมนะเครื่องตรงนี้เราก็มีนะคะ ตลกจริงๆไปส่องแบบชะโงกดูอย่างนี้นะคะ น้องฟ้านก็บอกว่าพี่พิมพ์สวัสดีครับนะคะ สมัยที่ ตกงานนะคะสามีมีคนอื่นนะคะเลิกกับสามีนะก็ก็เปิดร้านขายอาหารตามสั่งเหมือนกันค่ะทำได้อยู่ประมาณหกเดือนนะขายดีนะแต่ว่าเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าทำเป็น Delivery นะคะทำแล้วส่งอ่ะก็มีน้องอีกคนหนึ่งช่วยนะคะซึ่ง ไม่ทันค่ะเพราะว่าบางทีอ่ะ เอ่อเขาจะสั่งพร้อมกันไง เขาก็ต้องกินเที่ยงเนาะเพราะว่าพี่กันจะไปเจาะตามอบตนะคะแล้วก็ตามศูนย์ รถยนต์อ่ะพวกโชว์รูมอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ตามโรงเรียนตามอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ออเดอร์เยอะนะแต่ว่ามันทำไม่ทันแล้วมันเหนื่อยมากนะ เขาถึงบอกว่าถ้าเกิดเราจะขายอาหารตามสั่งนะให้เราขายอย่างเดียวนะ อย่าขายอาหารตามสั่งเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วก็ เราจะลงทุนเยอะเพราะว่าเราต้องซื้อวัตถุดิบหลายๆอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราขายแบบข้าวมันไก่อย่างเงี้ยเราก็แบบ ลงทุนแต่ไก่น้ำจิ้มแล้วก็พวกเอ่อ อะไรนะแตงกวาแล้วก็หอมผักชีเนาะ แล้วก็ฟักเอามาทำน้ำซุปนะคะไม่ได้อะไรลงทุนเยอะแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะคะแบบสั่งข้าวมันไก่แล้วก็มันไก่มันไก่เนาะแต่ถ้าเราขายอาหารตามสั่งโอ้โหแบบหลากหลายเมนูนะคะเหนื่อยมากๆนะคะเหนื่อย น้องฟานบอกขอประแจหน่อยครับพี่โอเคขอบคุณเออ ขอโทษขอโทษลืมคุยคุยเพลินนะคะ ให้แล้วนะฟานให้แล้วมิดิดาสวัสดีจ้าวันเพ็ญ ฝรั่งเศสดันหรือยังเนาะนะคะเยอรมันเขาก็ดันแล้วนะ สวีสวีเดนเดนมาร์กเยอรมันแล้วก็อังกฤษนะเขาดันแล้วค่ะ ก็ลองไลฟ์แนวตั้งดูนะลองไลฟ์แนวตั้งดูนะคะขอบคุณสำหรับเก้าสิบสามดวงตานะคะแล้วก็สองไลค์นะคะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมลุ้นลุ้นตัวเลขจนจนลืมกดให้นะคะกดหัวใจให้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะมินิดาบอกสวัสดีค่ะพี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์ก็บอกสวัสดีจ้าน้องวันเพนนะคะ พันฟางก็บอกพี่มินิดาสวัสดีครับผมนะ มินิดาเมื่อก่อนเขาชื่อช่อง วันเพนเนาะแล้วเขาก็มาเปลี่ยนนะคะเป็นมินิดานะคะ นะ แต่พี่กันก็ไม่ใช้หรอกก็จะใช้กัน Life in Denmark นะคะตลอดไปนะคะแต่ว่าช่องสำรองก็จะเป็น พัดสอนนะคะ เดนมาร์กกับพัดสอนลีเดนมาร์กนะคะแล้วก็วงเล็บกันนะคะเพื่อจะได้ให้ทุกคนรู้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่เล่ เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นมาเก้าสิบกว่านะคะตอนนี้ลงมาแล้วสี่สิบหกนะคะสี่สิบหกค่ะตอนนี้นะ เออ ก็ลองไลฟ์วันนี้พัชชาเขาเป้าหมายเขาจะไลฟ์ยี่สิบรอบนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะจะสู้เขาได้หรือเปล่าแล้วแต่พัชชาเขาคนเขาเข้าเยอะนะไม่ต่ำกว่าร้อยนะไม่ต่ำกว่าร้อยค่ะ วันนี้ของกันก็มีรอบหนึ่งที่ได้ร้อยกว่านะ นะแล้วก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆค่ะไลฟ์ไปเรื่อยเพราะว่าเราไลฟ์สิบกว่านาทีเราก็ยังได้นะคะเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเก้าสิบแล้วค่ะเราก็ยังได้ชั่วโมงเยอะกว่าที่เราไปนั่งไลฟ์สองชั่วโมงนะคะ นะพูดจนคอแหบคอแห้งนะคะชั่วโมงก็ขึ้นมาสามชั่วโมงอย่างเงี้ยอันนี้เราไลฟ์เอ่อสิบกว่านาทีเรา เราได้ เราได้หลายชั่วโมงนะเมื่อเช้าไอ้ที่ขึ้นมาเก้าสิบกว่า ได้ไปเอ่อสิบแปดชั่วโมงนะคะที่เขาสรุปให้นะเวลาเราลงไลฟ์อ่ะเขาจะสรุปให้ แต่ยังรอดูก่อนของกันมันจะปรับช้านะคะต้องรอดูก่อนว่าวันนี้ยอดปรับจะขึ้นเท่าไหร่นะคะตอนนี้เหลืออีกไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดร้อยนะหกร้อยกว่า นะกิโลก็จะถึง สี่พัน นะคะ พี่เล่บอกสวัสดีครับผมนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่พิมพ์บอกว่าว้าวว้าวยอดไปเลยจ้าโฟมฟางบอกมาแล้วนะคะโฟมฟางเขาก็จะแบบว่า ขึ้นแบบว่าทิ้งช่วงห้านาทีโฟมฟางนี่เขาดันที่สุดเลยนะคะ ดันมากๆเลยเมื่อเมื่อกี้เข้าไปดูเขาอะห้าร้อยกว่าผู้ผู้ชมนะคะ เพราะว่าโฟมฟางอะเขามีคลิปเขาทะลุไปยอดวิวเขาอะถึง แปดพัน นะคะ เขาไลฟ์นี่แหละไลฟ์สั้นๆนี่แหละสิบห้านาทีไม่เกินสามสิบนาทีนะคะ ใครที่ระบบดันแล้วก็อย่าไลฟ์นานนะตอนนี้ไลฟ์ไปได้แปดนาทีค่ะเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะถ้าเกิดแบบต่ำกว่ายี่สิบเนี่ยต้องรีบลงแล้วค่ะรีบลงแล้วนะไม่ไม่ยื้อนะคะไม่ยื้อนะเพราะว่าไปไปส่องช่องลูกหนอนเขาเขาก็จะไลฟ์ประมาณ สิบกว่านาทีนะสิบสอง สิบสาม สิบห้าหรือไม่ก็ ยืดไปจนถึงสามสิบนะคะมีสามสิบแต่น้อยค่ะเขาจะไลฟ์บ่อยๆนะแต่ว่าไลฟ์ สั้นๆนะคะพอพอคนเขาเริ่มลดลงเขาก็จะรีบลงไลฟ์เลยเขาก็จะไม่ทิ้งยาวนะคะ แล้วยอดวิวเขาแต่ละยอดแต่ละคลิปเนี่ย เออแต่ละไลฟ์นะไม่ใช่แต่ละคลิปเนาะเขาก็จะแบบว่าพันกว่าพันกว่านะคะ สองพัน สามพัน สี่พันอย่างเงี้ยค่ะ ยอดวิวเยอะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวน่าจะได้ ถึงสิบห้าหรือเปล่าลุ้นกันนะคะทุกคนมาลุ้นกันนะอย่าลืมกด ไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะนะคะ พัชชาเอ้าอะไรสู้ๆกันนะจ๊ะสาวๆไม่กี่วันก็ผ่านฉลุยจ้าใช่ใช่ค่ะ ก็ก็หวังอย่างนั้นว่าจะไม่เกินสองสัปดาห์นะคะพี่พิมพ์กันตั้งไว้นะเพราะว่ามันเหลือไม่เยอะไงหกร้อยกว่าเนาะเกือบเจ็ดร้อยนะ เออแต่ก็จะทำเผื่อๆไว้เพราะว่าตอนนี้ Super Thanks ก็ยังไม่มีเวลาจะไปสมัครเลยนะทุกคนไม่เป็นไร <laughs> รอสี่พันสมัครทีเดียวนะ ไปมัวอยู่บ้านพี่จีนอ๋อฟังร้องเพลง love สี่ขอบคุณจ้าพัชชีพัชรินขอบคุณนะพัชชาขอบคุณ เออขอบคุณมากๆมันลงแล้วก็มาทำอาหารนะคะตั้งแต่เช้าเนี่ยนะ ข้าวก็ไม่ได้กินนะเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จแล้วก็เห็นพัชชาขึ้นก็เลยเอาไปอยู่กับพัชชาแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ก็เลยว่าเออมาผัดกะเพราก็ก็ก็ทำไปไลฟ์หนึ่งนะคะก็ได้อยู่แค่สิบสอง นาทีนะคะแล้วก็เลยเอ่อ จะทานข้าวก็เลยเออลองไลฟ์ไลฟ์ดีดีกว่านะ <laughs> เพราะว่าจะได้ไม่ต้องหาอะไรมาส่องนะทุกคน เราจะนั่งพูดเฉยๆมันก็ยังไงอยู่เนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ จะได้กี่นาทีเนาะตอนนี้ลดลงมาเหลือยี่สิบแล้วพี่ยูดันขึ้นอีกสักหน่อยสิดันขึ้นมาแล้วยี่สิบเอ็ดค่ะ พี่ยูฟังคำเรานะฟังคำอ้อนวอนของเรานะคะ ขึ้นอีกนิดนึงนิดอีกนิดนึงค่ะอยากได้สิบห้านาทีนะคะอยากได้สิบห้านาทีขั้นต่ำนะคะ มาดามออนแอนขึ้นแล้วเนี่ยมาดามออนแอนขึ้นแล้ว เราก็เปลี่ยนกันขึ้นกันลงนะคะ ดูแลสุขภาพจ้ากินไปด้วยจ้าค่ะพี่พี่พิมพ์น้ำลายลงไปเยอะแล้วมั้งเนี่ย น้ำลายลงไปเยอะแล้วค่ะเดี๋ยวพอลงไลฟ์เนี่ยต้องกินแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปชม คลิปก็ออกของน้องเขาหน่อยน้องเขาไลฟ์แล้วนะคะ น้องเขาก็อยู่สวีเดนแต่ว่าก็พอๆกับกันนะไม่ไม่ไม่ค่อยดันเท่าไหร่ไม่สู้ของนัทพัชชานะแต่ว่าพัชชาวันนี้ก็ อยู่ที่ไม่ถึงสองร้อยเนาะพัชชาเนาะ แต่ว่าเมื่อวานได้เยอะค่ะสี่ร้อย สี่ร้อยกว่านะ ก็เนาะดันมั่งไม่ดันมั่งนะเป็นช่วงนะคะบางบางไลฟ์ก็ดันบางไลฟ์ก็ไม่ดันอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเนาะก็ก็ยังดีกว่าเราไปไลฟ์ยาวนะ <laughs> เพราะว่าเราเก็บชั่วโมงไงคะเราเก็บชั่วโมง ขอบพระคุณมากๆค่ะ อืม อ๋อเดี๋ยวเป็นลมใช่ไหม <laughs> ใช่เหมือนตอนตอนสมัยที่กันขายข้าวข้าวไออาหารตามสั่งน่ะ อยู่ๆแล้วแบบ มันลูกค้าเยอะไงอยู่ๆแล้วแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะพี่พิมพ์นะมันจะอ้วกมันจะแบบโอ้ยผะอืดผะอมอ่ะต้องต้องโทรโทรไป cancel ลูกค้าเลยว่าโอ้ยเราไม่ไหวอ่ะแล้วก็นอนสลบไปเลยอ่ะเหมือนยังไงไม่รู้เหมือนอาการเหมือนน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ ก็เลยแบบทำขายอาหารตามสั่งได้หกเดือนก็หยุดเลยนะมันไม่ไหวจริงๆ แล้วเราไม่ได้พักได้อะไรแล้วเราก็เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากๆเลยค่ะอาหารตามสั่งนะ เอ่อฟูมฟางบอกแต่เปิดเสียงไม่ได้ข้างบ้านเปิดเพลงอ๋อบ่าวหมอนบอกสวัสดีครับพี่กันครับขอบคุณค่ะบ่าวหมอนนะเดี๋ยวพี่จะลงไลฟ์แล้วนะอีกไม่นานนะว่าจะยื้อให้ถึงสิบห้านาทีไม่รู้ได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ระบบดันค่ะตอนนี้เหลือสิบสามดวงตานะพี่ยูดันขึ้นอีกหน่อยซิอยากได้ อยากจะลงไลฟ์ตอนตอนยี่สิบดวงตานะ พี่ยูจะฟังเราหรือเปล่า นะเอออ๋อสิบแปดแล้วสิบแปดแล้วพี่ยูฟังเราค่ะพี่ยูยี่สิบยี่สิบขอยี่สิบนะเนี่ยไลฟ์กันตอนนี้นะคะก็คือจะต้องมาลุ้นตัวเลขกันตลอดเวลานะคะทุกคน ลุ้นตัวเลขกันตลอดนะ เนี่ยถ้าต่ำกว่าสิบหกก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนนะ บอกอขอพี่ยูว่ายี่สิบนะที่พี่ยูถ้ายี่สิบมาเนี่ยเดี๋ยวจะลงไลฟ์เลย ขอบพระคุณทุกๆดวงตาขอบพระคุณทุกๆคนนะขอบคุณทุกขอบพระคุณทุกๆสติกเกอร์นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ บ่าวหมอนขอบพระคุณมากๆนะ นักข่าวของเรานะคะตอนเช้าเขาจะอ่านข่าว บ่าวหมอนเขาเสียงเขาเพราะค่ะน่ารักค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ่าวหมอนขอบพระคุณมากๆเฮ้ยไม่ได้นะพี่ยูนะมันงั้นไม่ลงไลฟ์นะถ้าไม่ยี่สิบอะ สิบสี่ค่ะสิบสี่นะ ขึ้นอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะจะลงไลฟ์แล้วจะลงไลฟ์แล้วว่าจะจะได้สักสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวนี้อยู่ที่สิบสี่นะคะสิบสี่ดวงตา แต่จะไม่ให้ต่ำกว่าสิบนะทุกคนนะ เออจะไม่ให้ต่ำกว่าสิบเพราะว่าตอนนี้เมื่อกี้ขึ้นมาเก้าสิบกว่านะเก้าสิบหกหรือเปล่านะไม่ได้ไม่ทันสังเกตนะมัวแต่ห่วงคุยนะคะทุกคนโอ้ยสิบไม่ได้นะพี่ยู โอ้ยขึ้นอีกนิดสิขึ้นอีกนิดขึ้นอีกนิดขึ้นอีกนิดนะคะขึ้นอีกนิดค่ะเดี๋ยวขึ้นอีกนิดขึ้นอีกนิดก็จะลงแล้วนะคะทุกคนรอให้สิบห้าวินะจะลงแล้วค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกๆคนค่ะขอบพระคุณพี่พิมพ์ด้วยนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณฟงฟางด้วยนะขอบพระคุณพัชชาด้วยค่ะขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะบ่าวหมอนมาก็ส่งสติกเกอร์รัวๆขอบพระคุณพี่เล่ด้วยค่ะขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดแล้วนะคะขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดแล้ว คงจะไม่ไปมากกว่านี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวสิบห้าก็จะลงแล้วค่ะขออีกเอ่อ ยี่สิบวิค่ะยี่สิบวินะก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะอีกนิดนึงนิดนึงนะ จะเอาสิบห้านะคะจะเอาสิบห้าวิค่ะสิบห้าวิเราจะลงค่ะ เราจะลงไลฟ์ตอนนี้ขึ้นมาเป็นสิบสองนะคะสิบสองดวงตาหนูดูสิมาไลฟ์แบบว่าลุ้นกันมากๆเลย มาลุ้นตัวเลขกันจริงๆเลยนะคะเนี่ย ยิ่งกว่าซื้อไอ้นี่อีกนะ ซื้ออะไรนะลอตโต้อีกนะคะทุกคน ของออนแอนขึ้นขึ้นขึ้นอ๋อ ใครกดกระดิ่งบ้าน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลงแล้วนะบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายเอาเราก็จะมาลงเครื่องนี้นะ เอาลงไม่ได้อีก